เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับตัวของ VCT Madrid นะครับที่จบไปเมื่อคืนเนาะสรุปว่า Sentinel ก็ได้แชมป์ไปนะครับในรายการนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับ Sentinel ด้วยนะครับจริงๆผมก็เชียร์ Sentinel อยู่นะคือแบบล้มลุกคลุกคลานมากๆตอนแรกผมคิดว่า Gen G เนี่ยจะได้แชมป์แล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่เนาะมีพลังฮึดอะไรก็ไม่รู้นะครับกลับมาได้เฉยเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโอเคในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงการ peek นะครับโดยการ peek ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยมันคือการ peek แบบไล่เป้าแล้วการ peek แบบไล่เป้าเนี่ยมันทำยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเองครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับนั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง PC Mobile รวมกันมากกว่า 10 เกมและแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับหากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม ตอนนี้นะครับผมได้ทำช่องแยกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนสามารถที่จะติดตามความสนุกได้ตามแบนเนอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอเลยนะครับ Valorant รวมเทคนิค Valorant FEONYX รวมทุกคอนเทนต์เกี่ยวกับ Valorant Valor Skin รวมเรื่องสกินเกม Valorant และ Hyperlace รวมเรื่องราวของคนรักรถครับและเหมือนเคยนะครับผมขออนุญาตเบรกคุณผู้ชมไว้นิดนึงนะครับผมคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการ peek ที่ปลอดภัยที่สุดของคุณครับแล้วก็การ peek ไล่เป้าเนี่ยมันปลอดภัยแค่ไหนสำหรับทุกคนสามารถที่จะมาคอมเมนต์กันได้นะครับเอาละขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นเลยนะครับที่ผมได้ไปเจอมาแล้วก็นำมาลงในคลิปนี้นั่นเองนะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปฝึกการ peek แบบไล่เป้ากันนะครับเราต้องมารู้พื้นฐานของมันก่อนว่าการ peek มีกี่แบบแล้วก็การ peek ที่ปลอดภัยเนี่ยมีอะไรบ้างและการ peek ที่ไม่ควรทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกผมขออนุญาตแบ่งการ peek เป็น2ประเภทก่อนนะครับ1ประเภทการ peek แบบเช็คนะครับหรือว่า peek เช็ค2ประเภทการ peek ยิงหรือว่า peek เพื่อออกไปยิงนั่นเองนะครับโดยการ peek เช็คเนี่ยมันก็จะเป็นการหาข้อมูลเท่านั้นนะครับผมโดยไม่มีการ peek ออกไปยิงนะทำได้โดยการ short peek นะครับหรือว่าจะ jump peek ก็ได้เช่นกันแบบที่ผมกำลังขึ้นให้อยู่ณตอนนี้นะครับส่วน peek ยิงเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนกว่านะครับเราต้องอนุมานภาพไว้ในหัวว่าโครงสร้างของ map นั้นเป็นยังไงนะครับแล้วศัตรูจะอยู่ประมาณตรงไหนแล้วเราจะไล่เป้าไว้ตรงไหนบ้างนะครับการ peek ชนิดนี้นะครับผมมันทำได้หลายกรณีมากๆนะครับบางคนอาจจะ wide peek ไปเลย swing peek ออกไปเลยหรือว่าอาจจะนั่งแล้วก็กด A หรือ D ค้างนะครับเพื่อยิงสเปรย์ใส่ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยจับเป้าเราได้ยากขึ้นการ peek หลักๆก็จะมีอยู่2แบบครับแต่ว่ามันจะมีการ peek หนึ่งนะครับที่สามารถทำได้ทั้ง2แบบเลยก็คือการ peek แบบการไล่เป้าครับการไล่เป้าเนี่ยสามารถที่จะทำได้ทั้ง peek เช็คแล้วก็ peek ยิงนะครับโอเคมาเราได้รู้เกี่ยวกับ2 peek หลักไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูองค์ประกอบก่อนที่เราจะ peek ไล่เป้าให้มีประสิทธิภาพกันบ้างครับว่าจะมีอะไรบ้างถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ การ peek ไล่เป้านะครับถ้าจะทำให้ดีได้เนี่ยคุณต้องวางเป้าให้เป็นก่อนนะครับการวางเป้าก็คือการวางเป้าไว้ที่จุดที่ศัตรูอาจจะโผล่และวางไว้จุดที่สำคัญที่สุดฆ่าศัตรูได้ไวที่สุดนั่นก็คือวางเป้าไว้ที่หัวนั่นเองครับผมเคยสอนไปแล้วว่าการวางเป้านะครับจะต้องทำยังไงบ้างสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคืออาจจะเป็น EP 1นั่นแหละสำหรับมือใหม่นะครับสามารถกลับไปดูได้อย่างที่2เลยก็คือรู้ตำแหน่งและองค์ประกอบของ map คร่าวๆนะครับรู้ว่าตรงไหนคือจุดที่มันสูงกว่าตรงไหนเป็นพื้นนะครับหัวศัตรูจะอยู่ประมาณไหนนะแล้วถ้าศัตรู peek ออกมาเนี่ยศัตรูจะอยู่ประมาณไหน peek ออกมาไวจะอยู่ตรงนี้ peek ออกมาช้าจะอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนอนุมานภาพไว้ในหัวไว้นะครับและข้อที่3นะครับการคาดเดาความน่าจะเป็นนะครับผมสิ่งนี้นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะเรียกง่ายๆว่าการอ่านเกมก็เป็นไปได้นะครับคือเราจะต้องคาดเดาไว้ก่อนว่าศัตรูมันอาจจะ peek ออกมาได้ตลอดเวลานะครับหรือว่าศัตรูมันอาจจะยืนอยู่มุมแปลกๆได้ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นการ peek ไล่เป้าเนี่ยมันจะมีข้อดีและก็ข้อเสียอยู่นะครับไม่สามารถที่จะใช้ได้ทุกกรณีคือ peek ทุกแบบไม่สามารถที่จะใช้ได้ทุกกรณีนะครับมันจะมีความเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์แตกต่างกันไปเนาะการ peek ไล่เป้ามันจะมีสิ่งที่ยากอยู่นะครับสำหรับการฝึกนั้นนั่นก็คือเวลาที่มันมี second floor ขึ้นมานะครับไม่ใช่ชั้น2สิคือแบบว่ามันมีพื้นที่ต่างระดับนะครับถ้านึกไม่ออกให้นึกถึง site B ของ map Split ครับที่บางทีโอเมนอาจจะอยู่บนกล่องนะครับผมแล้วก็บางทีเนี่ยศัตรูอาจจะอยู่ข้างล่างนะครับทำให้เราเนี่ยต้องมีการสะบัดเป้าขึ้นไปหรือว่าอาจจะสะบัดเป้าลงมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อเสียของการ peek แบบไล่เป้านั่นเองแต่ว่ายังไงมันก็ปลอดภัยอยู่ดีนะครับข้อที่4เลยก็คือการวางสายตาไปตามเป้านะครับอันนี้สิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับให้จำไว้เสมอว่าเป้าของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เป้าอยู่ตรงไหนสายตาอยู่ตรงนั้นนะครับให้มองทะลุเป้าไปนะครับส่วนหางตาเนี่ยให้มองไปที่อีกจุดหนึ่งในระยะใกล้ๆกันที่คาดว่าศัตรูอาจจะโผล่ออกมาเป็นตัวถัดไปครับอาจจะงงนิดนึงนะแต่สามารถที่จะย้อนไปดูคลิปได้เลยนะครับผมทำไว้ให้หมดแล้วนะข้อที่5เลยก็คือการรู้จังหวะที่ควร peek แล้วก็ไม่ควร peek นะครับควรก็เช่น รู้จุดอันตรายแล้วตำแหน่งศัตรูคร่าวๆนะครับหรือว่าอาจจะรู้ตำแหน่งศัตรูแบบชัดเจนเลยก็ได้นะครับผมโดยการฟังเสียงหรือว่าการดู minimap เป็นต้นครับเวลาที่ไม่ควร peek นะครับเช่นอยู่ในที่โล่งนะครับ peek ออกไปแล้วเนี่ยไม่มีที่หลบนะครับไม่มีที่กำบังนะเวลาโดนรุมนะครับผมเรามัวแต่มา peek แบบโอ้โหไล่เป้าเนี่ยมันก็ไม่ทันเนาะมันจะต้องแบบใช้การ wide peek swing peek อะไรก็ว่ากันไปนะครับและสิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือการซ้อนลายเพื่อนครับ peek ออกไปพร้อมกันแบบซ้อนลายเลยนะก็คือถ้าศัตรูยิงมาเนี่ยก็เข้าหัวทั้งคู่มันก็เป็นสิ่งที่แบบนะไม่ควรทำนะครับหลายจังหวะเนี่ยเราต้องดูดีๆว่าเพื่อนเราเนี่ยต้องการที่จะ peek หรือเปล่าถ้าเพื่อนเราต้องการที่จะ peek เราควรจะ peek ช้ากว่าเพื่อนไหมหรือว่าเร็วกว่าเพื่อนหรือยังไงทุกคนต้องอนุมานภาพไว้ในหัวนะครับและนี่ก็คือ5สิ่งนะครับก่อนที่ทุกคนจะไปฝึกกันนะครับที่ควรรู้ไว้เกี่ยวกับการ peek เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการ peek แบบไล่เป้าเนี่ยมันจะมีวิธีฝึกยังไงบ้างแล้วก็มีพื้นฐานอะไรบ้างถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเทคนิคของการฝึกกันแล้วนะครับผมมันจะแยกกันนะระหว่างการฝึกกับทฤษฎีนะครับทฤษฎีเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า map ต่างๆเนี่ยมันมีจุด peek ตรงไหนนะครับมีจุดอันตรายตรงไหนบ้างแล้วก็ไล่เป้ายังไงถึงจะดีที่สุดนะครับการ peek ไล่เป้าก็คือการที่เราค่อยๆเช็คไปทีละมุมนะครับจากขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวานะครับอย่างเช่นถ้าผมยืนออกมาอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เดินไปเลยเนี่ยศัตรูจะยิงผมจากตรงนี้จากตรงนี้หรือว่าจากตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราค่อยๆที่จะพีออกไปเช็คทีละมุม นะครับ เห็นปะเช็คทีละมุม อย่างเงี้ยอย่างนี้ปลอดภัยกว่านะครับเมื่อกี้ผมยิงว่าวไปก็พอดีว่าเพิ่งตื่นก็อภัยให้ด้วยละกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับประมาณนี้นะสำหรับการ peek ไล่เป้าแบบทฤษฎีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับการ peek ไล่เป้าเนี่ยคืออะไรนะครับหนึ่งเลยเป้ากลางเป้าหุบครับทุกคนมือใหม่หลายๆคนนะครับอาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไปสำหรับเป้ากลางเป้าหุบนะครับแล้วก็ footstep ละกันนะครับสำหรับการเดินการแบบ peek อะไรเงี้ยการหยุดการยิงคือจำง่ายๆมันจะมีอยู่3 step นะครับเดินหยุดยิงนะครับเดินหยุดยิงอย่าไปแบบว่าเดินแล้วก็ยิง นะครับอย่างนี้นะครับมันได้แหละมันได้ในบางกรณีนะ <laughs> แต่ถ้าเอาเป็นส่วนใหญ่เลยเนี่ยเราก็เดินหยุดยิงนะครับเวลาที่เราเดินนะครับเป้าของเรามันก็จะกางออกอย่างนี้เห็นไหมแน่นอนว่ากระสุนมันก็จะไม่ตรงนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดเดินนะครับเป้าของเรามันก็จะหุบลงมาเป็นปกตินะครับกระสุนเราก็จะตรงนั่นเองเนาะนี่คือทฤษฎีเป้ากลางเป้าหุบนะครับแบบเบื้องต้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยลองฝึกจากบอทในห้องฝึกซ้อมก่อนก็ได้นะครับผมให้โฟกัสไปที่ตัวหลังนะเดี๋ยวก่อน ตัวนี้ตัวตรงกลางนะครับให้เดินไปทางซ้ายโดยที่เป้าเนี่ยต้อง follow อยู่กับหัวตัวนี้นะครับเดินไปทางซ้ายยิงเดินไปทางขวายิงนะครับเมื่อกี้กูเดินขวาบอกซ้ายอะไรวะเนี่ย นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ฝึกความไวขึ้นเรื่อยๆมันจะมี limit ของมันอยู่นะครับ นี่ก็คือการโยกยิงแบบใช้ทฤษฎีเป้ากลางเป้าหุบนั่นเองนะครับแบบที่2นะครับถ้าใครรู้ทฤษฎีแล้วฝึกจนรู้สึกว่าเราเข้าแบบเข้ามือแล้วว่ะเรารู้แล้วว่ะว่าแบบเราควรจะหยุดตอนไหนควรจะเดินตอนไหนอะไรเงี้ยนะครับควรจะโยกยังไงโฟกัส track เป้ายังไงประมาณนี้นะครับรู้ละอันนี้คือรู้แล้วนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู part ถัดไปเลยนะครับนั่นก็คือการฝึกบอทระดับยากในห้องกู้ spike นั่นเองครับมาถ้าทุกคนรู้ทฤษฎีเกี่ยวกับเป้ากลางเป้าหุบไปแล้วผมขออนุญาตใช้เป้าที่ถนัดเลยละกันนะครับประมาณนี้พีไป ทีละนิด ทีละนิด แต่ก็ต้องดูจังหวะเกมด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้โหกว่าจะกระดึบกระดึบได้ทีละ นิดทีละนิด โอเคตรงนี้น่าจะมี เฮ้ยไม่วะ ไม่ใช่ โอเค ครับ peek ไล่มุมไปทีนิด ทางซ้ายผมปิดไว้นะเพื่อไม่ให้ศัตรูมันยิงเราได้นะครับเราก็จะหันไปดู ทีละมุมอย่างนี้ กูตายอีกแล้วมุมเดิมเลยไอ้เหี้ยกับคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าเร็วๆหน่อยก็ เดินนี้นะครับ เราจะไม่เดินเป็น W Gaming นะครับเราจะต้องเดินแบบปูเข้าใจไหมไม่ใช่ปูพงศิษฐ์นะ จะบ้าไปแล้ว โอ้โห มันอยู่ตรงนั้นขอใหม่ วันนี้ไม่ผ่านก็แบบ นะ ไม่หยุดนะครับเดี๋ยวตัวสุดท้ายวะ นี่ ที่ผมถอยมาตรงนี้คืออะไรรู้ป่ะผมอยากเห็นมุมมองที่กว้างที่สุดเว้ยเพราะว่า ผ่านครับผมนี่เป็นไง peek แบบไล่เป้านะครับไปทีละนิดทีละนิดไปตามมุมนะครับผมต่างๆค่อยๆ snap ไปทีละนิดและสิ่งที่สำคัญจำไว้เสมอว่าควรหาที่กำบังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตลอดนะครับสมมุติว่าเราจะ peek ไปดูทางขวาทางซ้ายเราต้องมีที่กำบังถ้ามันเป็น2ชั้นแบบนี้เอาข้างบนก่อนนะครับถ้าสมมติว่าข้างบนเสร็จเนี่ยลากลงมาข้างล่างมันจะง่ายกว่านะครับถ้าเราข้างล่างเสร็จแล้วลากขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะยากนะครับอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวบางคนอาจจะสลับจากนี้ก็ไม่รู้แหละนะครับผมลองไปฝึกกันดูไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูใน map จริงๆนะครับแต่ผมมีคนเดียวนะอาจจะไม่ได้มี bot มีเบิร์ดหรือว่ามีผู้ช่วยอะไรนะครับแต่ผมจะสอนแบบการ peek เบื้องต้นละกันใน map ที่มันสำคัญจริงๆอย่าง map Ascent ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน map Ascent ในฝ่ายบุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นนะครับทุกคน peek เนี่ยหลายคนอาจจะชอบทำแบบนี้นะครับเพื่อยิงศัตรูที่อาจจะอยู่ตรงนี้แต่ลืมไปว่าตรงนี้ก็มีศัตรูได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะเอาหน้าถูกำแพงมันทำได้นะครับผมแต่ว่าเราต้องเช็คจากซ้ายสุดไปขวาสุดไม่ใช่การอย่างนี้นะครับนอกจากว่าคุณจะได้ยินเสียงแล้วก็ศัตรูเหลือตัวสุดท้ายนะครับอยู่ตรงนี้เนาะเราถึงจะ peek อย่างนี้ออกไปได้นะครับการ peek ที่ดีก็ควรที่จะถอยลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ไล่เป้าไปทีละนิดอย่างนี้ นะประมาณนี้เป็นต้นนะครับสำหรับตรงนี้นะส่วนต่อไปนะครับตรงนี้จุดที่จะเข้า site เนี่ยเห็นปะมันจะมีหลายจุดมากๆแล้วก็มีทั้งชั้น2ชั้น1นะครับตรงเนี้ยเราต้องให้ skill check เว้ยแล้วก็ตรงเนี้ยเราต้องให้ skill check นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนหรือว่า recon อะไรทุกอย่างนะครับต้องให้ skill เป็นคนเช็คนะครับผมว่าสายตาของเราเนี่ยเวลาเดินเข้ามาเนาะเราก็ต้องไปโฟกัสกับที่ศัตรูอาจจะโผล่ได้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 จุดนะครับที่ศัตรูอาจจะ peek ออกมานะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมี smoke คุมนะครับตรงนี้ให้ skill เป็นคนเช็คนะครับถ้าใครมี skill ที่สามารถเช็คได้นะครับให้เช็คตรงนี้ก่อนนะครับมาเดี๋ยวเราลองมา peek แบบไล่เป้ากันดูนะครับการ peek แบบไล่เป้าเนี่ยเราต้องมองนะครับมองให้ไกลมองให้ไกลแต่เป็นการมองแบบทะลุเป้าไปนะสายตาหลักของเราเนี่ยต้องมองแบบอยู่ที่เป้านะเช็คไปนี่คือ1มุมเคลียร์นี่คือมุมที่2และมุมที่3นะครับ อย่างนี้ นี่คือมุมที่4นี่คือมุมที่5 ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีคนโผล่เราใช้หางตามองนะ นี่มุมที่6นี่คือผมหาที่แอบละเห็นปะผมจะหาที่แอบละให้ดีก็เข้าไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับให้มันตรงเนี้ยไม่เห็นเรานะครับแต่เราเนี่ยสามารถที่จะเช็คตรงนี้ได้หรือตรงนี้ได้นะครับเป็นต้นนะมาเดี๋ยวลองดูเวลาที่ผมจะเข้าจริงๆเนี่ยผมก็จะยิงตรงนี้ก่อนนะครับเพื่ออะไรนี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้เนี่ยชอบมีศัตรูดักอยู่กูละคนนึงอ่ะตรงเนี้ย <laughs> นะครับแล้วสแกนอ่ะมันชอบหาไม่เจอเว้ยบางคนอ่ะสแกนมาติดตรงนี้เขาก็ยิงได้ไงหรือว่าสแกนมาไม่ถึงนะครับอาจจะมีศัตรูแอบอยู่ตรงนี้หรือตรงนี้นะครับนี่แอบประจำบอกเลยนะครับนี่โบ๊ะเรียบร้อย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีแบบการบุกที่ไม่ได้เก็บเสียงนะครับหรือว่าแบบเอาละกูเอาแน่ๆแล้วเพื่อน set skill ไปเข้าทั้งหมดละ ยิงเช็คหน่อย เนี่ยตรงเนี้ย2ที่เนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องยิงนะครับเพราะว่าศัตรูมันจะอยู่ตรงหินมันไม่อยู่ตรงนี้หรอกนะครับ เนี่ยประมาณนี้ยิงเช็คไป แล้วก็ โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาวาง spike นี่คือการ peek แบบไล่มุมไปทีละมุมนะครับ คือมันจะมีอยู่2แบบนะการ peek แบบไล่มุมเนี่ยสายตาของเรามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับตาของเราอ่ะจะต้องมองไปกับเป้านะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นะครับแต่หางตาจะมองไปจุดอื่นที่ศัตรูอาจจะ peek ออกมาอย่างเช่นสายตาหลักอยู่ตรงนี้นะครับหางตาอาจจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้เป็นต้นครับนี่ก็คือการปฏิบัติที่หลายคนนั้นอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นเกี่ยวกับการ peek ครับผมบอกเลยว่าถ้าใครดูจนจบคลิปเนี่ยคุณจะได้สาระไปแบบเต็มๆแล้วก็การ peek ที่ถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ 100% ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะค่อยๆ peek ไล่เป้ากันไปนะครับแต่ทั้งนี้จังหวะทุกจังหวะมันก็จะมีการ peek เป็นของตัวเองเช่นบางจังหวะนะครับผมเราเพื่อเรายิงอยู่ตรงเนี้ยแล้วศัตรูมันอยู่ตรงเนี้ยเรามัวแต่แบบ โอ้โหจุ๊บจับจุ๊บจับมันก็ไม่ได้นะครับเราต้องรีบออกไปช่วยเพื่อนแบบ wide peek เลย swing peek ออกไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะมันต้องดูสถานการณ์ด้วยในการใช้นะครับแต่หลักๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเข้า site หรือว่าการเช็คมุมต่างๆนะครับเราจะใช้การไล่เป้าแบบนี้ ไปทีละนิดนะครับหลายคนนะครับที่ผมเห็นนะครับผมก็คือชอบดักอยู่อย่างเงี้ย เห็นปะติดกำแพงเลยไม่เห็นเลยสักอย่างเนี่ย เห็นปะแล้วเวลาศัตรูมานะครับผมถ้าศัตรูที่มันมาแบบไม่ได้เห็นอะไรอ่ะW Gaming อะไรเงี้ยมันก็โอเคแต่ว่าถ้าเป็นระดับสูงขึ้นไปนะครับทุกมุมเนี่ยมันมีผลหรือว่าอาจจะมีศัตรูอยู่เสมอนะครับเขาจะค่อยๆพีคอย่างเงี้ย นะครับหรือถ้ามันไกลหน่อยเนี่ย เรียบร้อยนะครับถ้าเขาเห็นปลายปืนของคุณก็คือเสร็จนะครับการดักที่ดีเนี่ยเอานี่กูมาเรื่องการดักกันนะการดักที่ดีเนี่ยอย่ายืนนิ่งนะครับแล้วก็มาอย่างนี้นะครับให้เห็นพอเห็นศัตรูก่อนเนี่ยเราจะได้รู้ไปว่าศัตรูอ่ะมันเดินมามันจะเดินมาอย่างนี้เราก็จะเห็นปลายปืนก่อนนะครับการดักเดี๋ยวเอาไว้อีกคลิปหนึ่งละกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาสอนการ peek เช็คก่อนนะครับการ peek เช็คที่ดีนะครับเราจะต้องไม่หน้าติดกำแพงอย่างนี้นะครับโอเคไหมการ peek เช็คนะครับถือมีดจะดีที่สุดและอยู่ไกลๆนะครับถ้าสมมติว่าอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับให้ snap peek อย่างนี้ อันเนี้ยได้ อาจจะไม่ต้องออกไปเต็มตัวอย่างนี้นะ ให้ตาเราเห็นหรือให้ minimap เราเห็นก็พอนะครับ พอ minimap เราเห็นเนี่ยศัตรูมันจะขึ้นไปใน minimap เราเองนะครับ peek check แบบที่ 2 ก็คือการกระโดด peek ครับ bunny hop หลายคนกระโดดอยู่ที่เดิมใช่ไหมผมรู้ <laughs> หลายคนเนี่ยกระโดดไม่ไปนะครับ กระโดดอยู่ที่เดิมเนี่ย <laughs> เรียบร้อยโดนยิงนะให้ทุกคนทำการกด W A พร้อมกันในกรณีที่เป็นทางขวานะ W A กดกระโดดใช่ไหมกดกระโดดแล้วก็กด A และ S เพื่อกลับมาทางเนี้ยทันทีนะครับ W D กระโดด A S W D กระโดด A S หรือจะกดตัวเดียวก็ได้ตัว D นะครับเนี่ยกระโดด A S ตัว D กระโดด A S ทั้งในกรณีที่ถือปืนและก็ถือมีดแต่ถือมีดเนี่ยมันจะพลิ้วกว่านะครับลองไปฝึกกันดูนะครับลองไปใช้กันดูเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่เราจะชนะศัตรูนะครับหรือว่ารู้ข้อมูลก่อนเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าผมมีข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยรบกวนแก้ไขให้ใต้คอมเมนต์ด้วยหรือว่าถ้าใครมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะเมนไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไป เอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ